เดี๋ยวนี้เราไม่บอกเลยว่ารายการเราชื่ออะไร
โอ้โห
แล้วสปอนเซอร์ก็จะให้ถูกไหมเนี่ย
ครับรายการชื่ออะไรดีครับรู้สึกจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆฮะ
หมวกซานต้า
หมวกกันน็อกฮะหมวกกันน็อก
อ่า
นะครับเป็นรายการนี้สโลแกนใหม่ฮะ
ฮะ
เราเพิ่งมากันสดๆร้อนๆเลยครับ
คือ
ไหนใครไม่ชอบหน้าผมก็บอกมาเลยจะได้จบๆสักทีถ้าประชาชนไม่ต้องการผมก็จะไม่อยู่แล้ว
เราจัดมาห้าสิบกว่าตอนอาจารย์จะไม่ให้เราจัดแล้วเหรอ
ครับอันนี้ก็เป็นการหยิบยืมนะครับวาจาวาทะนะครับจาก
วาทะเด็ด
ท่านผู้นำตลอดกาลของเราครับ strong strong
แมน
strong นะครับแม่นะครับ
แมน เออ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ท่านผู้นำตอนนี้ก็อยู่ในอำนาจมา
ผมชอบอันเนี้ย
มาแล้วนะครับตอนนี้
ปลูกมะนาวกันเองในกระถาง
ครับ
ปลูกมะพร้าวกินเอง ในกระถางไปต่อไปนี้ไปปลูกคนละกระถางได้ไม่บ่นโธ่ช่วยตัวเองบ้างที่
อาจารย์ปลูกยังอ่ะตอนที่เขาพูดอ่ะ ผมไปดูต้น มะนาวในบ้านผมอ่ะ
ครับ
ผมมีแต่ต้นมะกรูด
เหรอครับเนี่ยมีหน้าถึงได้มีปัญหาไงถ้าปลูกมะนาวแล้วเนี่ยจิตใจก็จะเปลี่ยนไป
อืมไม่รู้ผู้นำโอเคป่ะ เหรอ
นะฮะคือวันนี้เราจะอัด
ถ้าปลูกต้นส้มนะมะ
นะฮะ ก็
อันนี้เราเป็นการเคารพสิ่งที่ท่านพูดตลอดนะ
ครับนี่เราวันนี้
ที่เราหัวเราะนี่เราหัวเราะกันเองนะ
ครับวันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับหรือทบทวนวาทะของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะว่าปีนี้เห็นว่าจะไม่มีการตั้งฉายานะครับฉะนั้นก็อย่าให้
เออ อืม เออ ทำไมไม่มีอ่ะ
อย่าให้มีเวลาเลยไปนะครับ
ผมจะตั้งฉายาท่านว่าเป็นผู้นำที่เลิศเลอ
เมื่อวานนี้ผมเจอนักข่าวถามบอกว่าเอ๊ะรัฐบาลมีผลงานอะไร บ้างไหมครับ ผมแทบจะชกหน้าไอ้คนถาม ทำแทบตายยังถามอีกถามทุกวัน ผมบอก เวลาพูดอะฟังผมว่างไม่เคยฟังสมองเนี่ย
<laughs> ว่ากันไปนะครับนี่เราก็ให้ฉายาสื่อเลยครับปีนี้เป็นสื่อตาบอดในเขาวงกตนะครับ
โดยเฉพาะสื่อทำเนียบป่ะ
นะครับนั่นแหละครับเราควรจะให้ฉายาสื่อบ้างนะครับ
เอ อ สงสารสื่อทำเนียบนะเขาต้องหลับตาไงเพราะไม่งั้นก็ถูกชก
นะครับ ครับ เด็กๆทุกคนต้องมีค่านิยมทั้งสิบสองเรื่องนะครับ
ต้องร้องเพลงค่านิยมสิบสองประการด้วย
บวกของเก่าด้วยเด็กเอ๋ยเด็กดีและนี่ผมกำลังทำสั่งให้แปลเป็นภาษาอังกฤษและร้องเพลงค่านิยมสิบสองประการ
เดี๋ยวก่อนแล้วอาจารย์ร้องเพลงใหม่ของท่านนายกได้ยัง
และเพลงคืนความสุขเป็นภาษาอังกฤษเพราะๆด้วยนะ
มีนับมีเพลงใหม่แล้วอาจารย์
แต่มีเพียงสองมือ กับหนึ่งลมหายใจ
ติดคอ กินขนมร้านพี่แล้วมันติดคอยังไงไม่รู้
อืมแต่อาจารย์รู้บอกว่า
ไป ทำไมอ่ะ
ท่านประยุทธ์เนี่ย
ครับ
ผมสอบประวัติศาสตร์ได้ที่หนึ่งนะ
ครับ
วันหลังผมจะพูดให้น้อยลงนักข่าวจะได้ตกงานกันให้หมด อ่า
ถ้าปีใหม่นักข่าวไม่ไปทำพิธีกราบท่านประยุทธ์เนี่ยนะครับผมถือว่าอกตัญญูมาก
อ่า
นะครับไม่น่าที่จะมีความเป็นนักข่าวหลงเหลืออยู่แล้ว
อืม อาจารย์สอบประวัติศาสตร์ได้ที่เท่าไหร่
นะครับ ผมผมก็ได้คะแนนดีแต่ว่า
เห็นไหมมันสู้ไม่ได้มันสู้ไม่ได
ผมไม่กล้าพูดเดี๋ยวจะหาว่าไป้แข่งกับบารมีท่านนะครับ
เราไม่กล้าแข่งหรอกเรามันนะ
ครับช่วงนี้นะครับแต่กลับมาเมื่อกี้นะครับ
ไม่เรียนซ้ำชั้นก็บุญแล้วท่านดาวพงศ์บอกให้เรียนซ้ำชั้น
นะครับ เอางั้นเลยฮะถ้าที่เป็นอยู่ก็แย่นะครับครับผม
เอ อ แต่ท่านไปบอกอย่างนี้ด้วยนะ
ฮะ
ผมฝากท่านไปบอกสหรัฐด้วยว่าอย่าตัดเสื้อตัวเดียวให้คนทั้งโลก
ครับ
มันทำไม่ได้เพราะแต่ละประเทศมีปัญหาคนละอย่างกัน
ใช่ครับและประเทศไทยเป็นประเทศส่งออกเสื้อนะฮะ
เออ
ดังนั้นถ้า
<laughs> เราไปตัดเสื้อให้คนทั้งโลกไม่ได้
จะ ตัดเสื้อคนทั้งโลกเนี่ยเราครับตัดได้นะครับเราตัดชุดตุ๊กตุ๊กฮะ
อ๋อ
ชุดตุ๊กตุ๊กของเราเนี่ยนะครับ
อ๋อมันเราถึงมีงานนี่ไงประชาธิปไตยตุ๊กๆไง
เราได้รับรางวัลในระดับโลกนะครับฉะนั้นโลกนี้ต้องเป็นโลกแบบตุ๊กตุ๊ก
อ่า
ก็ไม่รู้สิท่านมองว่าไงผมไม่รู้ผมมองไม่เห็นความสวยสักอย่างในโลกใบนี้
ผม
แต่ไม่มีการแย่งมงกุฎนะ
คือมีอาจจะมีการประกาศผิดบ้าง
อ๋อ
นะครับ ผมว่าท่านนายกรัฐมนตรีเป็นคนซึ่งห่วงใยนะครับ
น่ารัก
สื่อมากนะครับเมื่อกี้เราคุยแล้วว่ากลัวสื่อจะตกงานนะครับแล้วก็ เป็นคนซึ่งมีการพูดจาถกเถียงกับสื่อเยอะมากนะครับผมนึกถึงขออนุญาตเทียบท่านกับท่านพลเอกพลเอกเปรมนะฮะสมัยที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็พลเอกเปรมเนี่ยจะมีคำอีกแบบหนึ่งเลยคือตรงข้ามกับท่านประยุทธ์เลยนะครับกลับบ้านเถอะลูกอย่างเดียว
อืม
กลับบ้านเถอะลูกแล้วก็ไม่ตอบอะไรนะครับ
นายกคนส่วนใหญ่เขาพูดน้อยนะ
นะครับ
ท่านนายกชาติชายก็ no problem
ครับ
อ่า
ก็พูดเยอะก็โดนแบบนายกปูอะฮะ
ก็ไม่ได้พูดมาก อ่า
บางครั้งไม่ได้พูดด้วยซ้ำ
ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
คือบางครั้ง
ซึ่งตอนนี้นายกประยุทธ์มาบอกระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเหมือนกันไหม
ครับ จริงๆตกลง thank you three time เนี่ยพูดจริงป่ะฮะ
ไม่ได้พูด
คือรู้สึกว่ากลายเป็นสัญลักษณ์ของนายกปูแล้วในฐานะเป็นเลขาเนี่ยพูดจริงหรือเปล่า
แต่อันนี้ ไม่ได้พ
เหูรอ
ดใครเขาจะไปพูดอย่างนั้น
เอาแต่คนเขาเชื่อนะ
เออ ก็เชื่อกันไปสิ
คนเขาเชื่อนะได้รับการยอมรับนะ
แต่วันนี้เนี่ยชัด เป็นการยอมรับแบบประชาธิปไตยแบบตุ๊กๆอืม
อ่า อันนั้นเขาพูดจริงนะครับ
มาว่านายเก่ามิก
ประกาศตัวกันในรายการทีเดียว
ประกาศตัว
ครับ
ในวันนี้มองว่าประเทศมีความเป็นประชาธิปไตยทุกอย่าง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ในขณะที่โพลล่าสุดบอกเรามีความสุข เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับผม
แล้วไง
คือไอ้ตอน
ยิ้มไว้สิทำอะไรอยู่อีกล่ะยิ้มสิ
<laughs> ตอนตอบคำถามว่าประเทศตอนตอบคำถามว่าท่านคิดว่าประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยหรือไม่เนี่ย
อืม
คือมีอยู่สามช่องเป็นประชาธิปไตยเป็นประชาธิปไตยเป็นประชาธิปไตย
อืม มีความสุขมากมีความสุขปานกลางมีความสุขน้อย
ครับ
รวมแล้วมีความสุข
มีความสุข ครับผม <laughs> เอาละครับมีอะไรอีกครับที่น่าสนใจนะครับ
อืม
นับจากวันนี้คสช.ยืนยันว่าจะไม่มีการทุจริตและเรียกร้องผลประโยชน์แม้แต่บาทเดียวอันนี้หนึ่งกรกฎาคมห้าเจ็ด นะครับ
ก็ถูกต้องไม่มีการเรียกร้องผลประโยชน์แม้แต่บาทเดียว
ครับผมครับ
มีแต่เรียกร้องไปสร้างอุทยาน
อืม
ไม่ได้เป็นผลประโยชน์
อ่านี่ดีกว่าครับประโยคนี้เด่นมากครับประชานิยมมีทั้งดีและไม่ดีและเป็นเรื่องชั่วคราวเพราะการพัฒนาอย่างยั่งยืนคือประชารัฐ
อ่า
เนื่องจากเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐกับประชาชน คือร่วมมือไงดีฮะ
ก็การร่วมมือก็คือประชาชนรับคำสั่งรัฐอ่า
อ่านั่นแหละครับประชารัฐนะครับเขาบอกให้เป็นประชารัฐก็เป็นประชารัฐเป็นสิ
เป็นเดี๋ยวนี้เลยนะ
เป็นเดี๋ยวนี้เลยครับนะครับมานี่ครับอันนี้เด็ดมากครับเวลาการตอบโต้ของท่านประยุทธ์นะครับ
นะ อืม
รับผิดชอบยังไงรัฐบาลรัฐบาลต้องรับผิดชอบไหนด้วยอะไรทำไมถึงรัฐบาลต้องรับผิดชอบ ถ้าอย่างนี้นะถ้าเขาพูดโยงแบบนี้กับผมนะผมจะโยงกลับไปที่เขาอะแล้วรัฐบาลทำไมไม่รับผิดชอบไอ้สิ่งที่เป็นปัญหาของประเทศชาติมันทั้งหมดเป็นร้อยปัญหาเนี่ยเขารับผิดชอบป่ะ
มี
เมื่อประชาชนมีการเรียกร้องโน่นนี่นี่เขารับผิดชอบไหม
มี
เออคนจะตีกันทั้งประเทศลาออกไหม
ออกไหม
เขายุบสภาเพื่อให้เกิดการเลือกตั้ง
<laughs> อ่าฮะนี่ก็เป็นเรื่องที่
<laughs> ผมชอบอันนี้มากที่สุด
ครับ
สมองผมแย่แล้วบางทีก็นึกอะไรไม่ออกแต่ที่ไม่เคยลืมเลยคือภรรยาลืมไม่ได้
เฮ้ย โอ้อันนี้แน่นอนมากครับ
แน่นอนแน่นอนครับแน่นอนครับ
ท่านคือขวัญใจของผมเรื่องนี้นะครับเพราะว่า
และขวัญใจของภรรยาผมซึ่งเดินอยู่แถวนี้ครับ
ครับผมไม่เคยมีใครแสดงความนายกคนไหนจะรักเมียเท่าท่านประยุทธ์เนี่ยหายากมากนะครับถ้าเป็นนายกง่ายๆนะครับก็เอาลูกน้องผมมานั่งก็ได้แล้วแค่อ่านตามโพยแถมอ่านผิดอีก ท่านประยุทธ์เคยถามลูกน้องไหมครับว่าอยากเป็นนายกไหม <laughs>